สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงสายๆ ครับ เที่ยงๆ มื้อนี้นะครับ พามาเข้ามาป่าอ้อยครับ พอดีมื้อนี้มาฝังปุ๋ยอ้อยครับ จากที่เว้าสู่ฟังคลิปก่อนๆ นะครับ ว่าการเฮ็ดอ้อยเฮาต้องฝังปุ๋ยแบบใดนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็แต่งใส่รถนะครับ แต่งใส่รถน้อยเนาะ ก็พอดีเพิ่นมาพอดีครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ ในการใส่ปุ๋ยอ้อย ว่าจะออกทรงใดเนาะ ลักษณะการเฮ็ดนะ ก็เป็น B21 นะครับ ติดหางฝังปุ๋ยแบบผานสับนะครับ ผานสับเนาะ ก็มาเบิ่งลักษณะนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด หลังจากเคยเว้าสู่ฟังแล้วว่าเฮ็ดเพื่อรถน้อยโดยเฉพาะนะครับ แปลงนี้ หรือสู่แปลงที่ผมเฮ็ดนะครับ จะเฮ็ดเพื่อรถน้อยโดยตรงเลยนะครับ แต่มื้อนี้ก็ได้พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งลักษณะแล้วว่ามันเป็นทรงใดเนาะ จะออกมาแบบใดนะครับ หน้างานจะเป็นจั่งใดนะครับ ก็เบิ่งลักษณะแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หญ้าที่เฮาถิ่มไว้นะครับ ที่ว่า <coughs> สิคลุกนะครับ สิคลุกใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมี สิจ่งไว้นะครับ บ่ได้ฉีดนะครับ แปลงมันบ่ได้ฉีดหญ้าอยู่แล้วเนาะ ผมบ่ฉีดหญ้าอยู่แล้วนะครับ เพื่อเฮ็ดให้รถน้อยเข้ามาเฮ็ดนะครับ ในการพรวน ในการปั่นนะครับ เพื่อนำ เขาเอิ้นหยังครับ นำอินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุ ซากพืชนี่แหละครับ มาผสมกับเคมี และก็มันอาจจะให้ประสิทธิภาพนะครับ ดีกว่าเคมีซื่อๆ นะครับ แล้วก็มันจะกินพืชนี่ครับ หรืออ้อยนี่มันจะกินได้ดนนะครับ ผมก็เลยบ่เน้นฉีดเนาะ นะ เบิ่งลักษณะคร่าวๆ ในการเข้ามาเฮ็ดงาน ตัวนี้มันเฮ็ดแล้วนะครับ มันจบแล้วเนาะ นะครับ ลักษณะอ้อยก็หม่องงามหม่องขี้ฮ้ายนะครับ ตามสภาพขี้ดินเฮา เฮาบ่ได้กะว่ามันจะงามเบิดแปลงเสมอกันนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ เฮาก็ต้องยอมรับสภาพขี้ดินนะเฮาไปนำนะครับ บ่แม่นว่าอ้อยมันจะออกมาเพียงกันลิบนะครับ สู่หม่อง มันก็เป็นจุดนะครับ ตามสภาพดินเฮาหั่นล่ะ เพราะมันเป็นดินที่บ่ค่อยอุ้มน้ำนะครับ แต่ว่าสภาพอ้อยแล้วมันก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้หลายๆ คนที่สงสัยว่าปลูกอ้อยห่างแล้วมาทรงใดนะครับ ผลผลิตมันจะออกมาทรงใด แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ ยังตัดสินบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ทันเก็บผลผลิตนะครับ ในการเฮ็ดเนาะ เฮาต้องไปเบิ่งตอนเก็บผลผลิต ว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลาย สิส่ำกับเพิ่นปลูกถี่บ่นะครับ หรือว่าปลูกถี่ได้หลายกว่า หรือว่าปลูกห่างได้หลายกว่านะครับ ก็แล้วแต่แปลงหรือสภาพขี้ดินเนาะ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะบ่ทันเฮ็ดนะครับ งานบ่ทันแล้ว อันนี้ก็คืองานที่แล้วแล้วนะครับ ร่องนี่คืองานที่ออกมาแล้วแล้ว ก็ถือว่าตรงตามที่ผมคิดไว้นะครับ ก็โอเคตามที่ผมคิดนะ เดี๋ยวบาดนี้หลังจากนี้นะครับ หลังจากเฮากลบปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ต้องมาเคลียร์นะครับ มันสิมีแนวที่ให้เฮาเฮ็ดอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ คือเบี้ยมันครับ เดี๋ยวเฮาจะต้องเข้ามาเคลียร์เบี้ยมันอีกนะครับ รอช่วงหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันไปแย่งนะครับ แย่งอาหารนะครับ แย่งปุ๋ยจากอ้อย น้ำอ้อยเนาะ เพราะมันเหื่อนี่ มันขึ้น มันจะ ผมก็ว่าหนาอยู่นะครับ ถือว่าหนานะครับนี่ เฮาต้องมาจัดการครับ ผมจะสิเข้ามาจัดการอีกอยู่เนาะ นะครับ ปกติเฮาต้องมาตัดถิ่มก่อน เพื่อให้มันหมักใส่กันกับเคมีเนาะ ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันนะครับ กับผมก็เฮ็ดมาแล้ว แต่ว่ามันหากบ่ทันดอกเนาะ เฮาต้องรออีกช่วงหนึ่งก่อน หรือว่ามีเวลาว่างเฮายังเข้ามาเคลียร์อีกนะครับ ตัวนี้คันเฮาเฮ็ดทันนะครับ พวกเศษต้นมันนี่ ถ้าเฮามาตัดก่อนมันจะพอดีเลยครับ แต่ว่าเฮาตัดบ่ทันก็บ่เป็นหยังครับ เฮาค่อยมาเล็มมาหยังนำก้นเนาะนะครับ ก็ตามเป้าครับ ตามที่ผมคิดเป๊ะเลยนะครับ ในการใส่รถน้อย อาศัยว่ารุ่นนี้คือเฮามากบโคนนะครับ เฮามาเล่นกบโคนนะครับ เพื่อกันอ้อยล้มอีกชุดหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้เข้าสนิทนะครับ เข้าจ๋ำดอก แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระดับหนึ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรถครับ บัดนี้มาถาเบิ่งรถว่ามันจะออกมาทรงใดนะครับ เบิ่งลักษณะคร่าวๆ แปลงไว้ 20 กว่าไร่นะครับ แปลงนี่ ปลูกเพื่อรถตัดนะครับ ปลูกเพื่อให้รถน้อยเข้ามาเฮ็ด เข้ามาคั่วนะครับ ให้มันง่าย นะครับ การจัดการมันง่ายนะครับ เฮ็ดเพื่อการจัดการให้มันง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่าผลผลิตเฮาก็ต้องมาถ่าเบิ่งตอนพุ้นล่ะครับ ตอนเฮาเก็บผลผลิตเข้าโรงงาน เข้าหีบเนาะ ว่าต่อไร่มันจะได้หลายปานใดเนาะ ตอนนี้เฮาก็บอกบ่ได้ ตอบบ่ได้นะครับ ว่ามันจะออกมาทรงใดเนาะ มาเบิ่งครับ B21 นะครับ กบอ้อยผานสับนะครับ ฝังปุ๋ย มันจะออกมาทรงใดเนาะ เนี่ย เบิ่งลักษณะคร่าวๆ ครับ ในการเล่นรถหรือว่าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนครับ มันต้องมีนะครับ ว่าจะออกมาทรงใด นี่ครับ ลักษณะรถเนาะ คร่าวๆ รายละเอียดก็บ่ทันฮู้ปานใดนะครับ เรื่องขนาดรถ ใช้แรงมันเป็นทรงใด แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็เบิ่งแล้วตอบโจทย์ผมได้ดีเลยเนาะ นี่แหละครับที่ความฝันอย่างหนึ่งที่อยากได้ รถน้อยล่ะมาคัวสวนเนาะ ว่าจะปลูกมันนะครับ หรือปลูกอ้อยนี่มันก็เอามาเฮ็ดได้ เฮาปลูกในระยะที่ร่องมันได้นะครับ มันก็เข้าตามเขาเอิ้นหยังวะ ทฤษฎีนะครับ ในกรมเกษตรเพิ่นแนะนำมาพอดีนะครับ นี่แหละเป็นการสูตรแนะนำ แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆ คนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่เฮ็ดอ้อย เป็นหม่องศึกษา โดยที่เฮาบ่ต้องเว้านะครับ แม่นบ่ครับ อ้อยก็สูงแม่นบ่ ท่วมหลังคารถเลยเห็นบ่ นั่นละลักษณะอ้อยปลูกหางเทียม ผมก็ว่ามันใหญ่เร็ว มันสูงเร็วอยู่เด้ แล้วมันให้ต้นที่หนากว่าปลูกถี่ครับ ต่อแถวนะ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียย้อนว่ามันเหื่อ มันขึ้นมางำก่อนเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็คอยศึกษาไปเรื่อยเนาะ นี่แหละครับ อยากเอามาเว้าสู่กันฟังในการเฮ็ดอ้อยก็ได้ อันใดที่มันง่ายต่อการเฮ็ดงานนะครับ ต่อการดูแลรักษาหรือบำรุงนะครับ เฮาก็เฮ็ดโลดนะครับ บ่ต้องไปยึดติดหลายนะครับ มันยึดติดหลายมันก็บ่ดีเนาะ เฮาต้องคอยศึกษาแล้วก็เบิ่งไปนำครับ ฮะ เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป นี่แหละครับ ลางเทื่อมันก็ต้องเฮ็ด เฮาเฮ็ดไว้ เพราะว่าแปลงนี้ผมก็ว่า คนผ่านไปผ่านมามันจะเห็นนะครับ เห็นเรื่อยๆ แล้วเบิ่งการพัฒนาของอ้อยเฮาว่าออกมาในรูปแบบใดเนาะ บ่ได้บอกว่ามันจะดีหรือบ่ดีนะครับ ให้เขาเอิ้นหยังก่อน ให้เห็นไปนำกันโลดนะครับ ว่ามันออกมาแล้ว เฮ็ดแล้วมันออกมาแบบใดนะครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับ เบิ่งผลงานไปเรื่อยๆ เนาะ สำหรับคนที่เฮ็ดอ้อยนะครับ ว่าสูตรที่ผมเฮ็ดนี่ มันตอบโจทย์ได้หลายบ่นะครับ มันเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาดีบ่นะครับ หรือจั่งใดนะครับ กับปลูกถี่อัดท่อนพันธุ์หลายๆ นะครับ มันสมกันบ่นะครับ กับปลูกห่างที่ประหยัดท่อนพันธุ์ 30 มัดต่อไร่จั่งซี้นะครับ กับเขาเจ้ายัด 60 70 มัดต่อไร่ ผลผลิตต่อไร่บาดนี้ช่วงเก็บเข้าหีบนะ มันได้หลายส่ำใดนะครับ เฮามาวัดกันตอนนั้น แล้วก็ต้นทุนนะครับ ในการผลิต ในการลงทุน ผู้ใดประหยัดกว่ากันนะครับ ก็ถือว่าผมก็คิดว่าน่าเป็นที่น่าสนใจนะครับ ในการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งรถน้อยรถอีกครับ ว่ามันจะมาทรงใดเนาะ เบิ่งแล้วก็เป็นตาม่วนนะครับ รถน้อยหม่นสวนเนาะ <laughs> แต่ว่าคงจะล้มเรื่อยกันล่ะครับ มันคงสิบ่ อะไรหยังเขาเอิ้นหยัง จะดีไปสู่แปลง ลางแปลงรถมันก็ต้องได้ล้มบ้างแน่ เพราะว่ารถมันน้อยเนาะ ฐานล้อมันแคบนั่นแหละครับ มันเลยล้มง่าย จั่งซี้ดีก็ต้องระวังนะครับ สำหรับคนขับเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายกัน มันขึ้นอยู่กับทักษะคือกันนะครับ งานจะออกมาดีหรือบ่ดีนะครับ บางเทื่อมันต้องขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับนำเนาะ ลางเทื่อเฮ็ดหลายมันเฮ็ดคนบ่เป็น ลางเทื่อมันก็เฮ็ดให้รถเฮานั่นโทรมง่าย พังง่ายนะครับ มันคนเป็นเนี่ยเขาก็ฮู้จักจังหวะเนาะ บ่แม่นว่าคนขับรถเป็นก็ขึ้นได้นะครับ ลางเทื่อมันต้องใช้ เอิ้นหยัง ฝีมือนะครับ ฝีมือแหน่หน่อยในการเฮ็ด ใช้รถใช้หยัง สำคัญนะครับ คือประสบการณ์เนาะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ ในการเล่นรถ บ่ว่าจะเป็นการบริหารนะครับ หรือว่าการขับ การใช้งานนะครับ เฮาก็สิต้องฮู้ไปนำกัน มื้อนี้ก็เพิ่นมาผู้เดียวครับ เฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ บ่ได้มีผู้ซอยนะครับ บ่ได้เอาคนงานมาขึ้นปุ๋ยซอย เพิ่นรับผู้เดียวเลยนะครับ ก็เป็นการเซฟนะครับ เซฟค่าจ้าง คันเอามาลูกน้องมานำมาขึ้นอ้อยซอยก็ต้องเสียค่าจ้างเขาอีกครับ แม่นบ่ เฮ็ดผู้เดียวก็พอได้เนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ นี่แหละครับ ฝากไว้ครับ เพราะเฮ็ดอ้อยก็ได้นี่มันสบายเฮาเนาะ หรือว่าการดูแลรักษาบำรุงง่าย เฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮาอย่าเฮ็ดแบบ เขาเอิ้นหยังครับ จำเจหลายเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อพัฒนาเจ้าของ และความสะดวกสบายเจ้าของนำ และก็คำนึงถึงการเข้ามาดูแลรักษานะครับ การครัวเนาะ การใส่ปุ๋ย การรักษา เฮาก็ต้องเบิ่งไปนำ สำคัญคือเฮาต้องทันเทคโนโลยีนะครับ บ่แม่นว่าเฮาจะเฮ็ดแบบบ้านๆ สมัยเก่า ลางเทื่อมันก็บ่ได้สะดวกสบายหลาย มันก็บ่ได้ว่าตอบโจทย์ว่าเฮาสิได้หลายหรือได้น้อยนะครับ สำคัญคือเนี่ยครับ เทคโนโลยี เพราะว่าคุมื้อนี้มันก็ต้องไปตามเทคโนโลยีนะครับ เราต้องคอยศึกษานะครับ คอยสังเกตนะ สุดสำคัญนะครับ คืออุปกรณ์ คันอุปกรณ์เฮาพร้อมนี่ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่หลุบครับ บ่ขาดทุนดอกเนาะ แต่ว่าคันอุปกรณ์เฮาบ่พร้อมนี่ มันจะไปเสียค่าจ้างหลายนะครับ ลางเทื่อมันก็ต้อง เขาเรียกหยัง ต้องลงทุน ต้องเสี่ยงนะครับ กับอุปกรณ์เนี่ยนะ ฝากนะครับ ฝากไว้สำหรับคนที่มาสนใจในเรื่องนี้ครับ เรื่องการเฮ็ดธุรกิจพวกนี้เนาะ เฮ็ดอาชีพเกษตร เราต้องทันนะครับ ต้องศึกษาไป มันพวกนี้มันรอบ เอิ้นหยัง มันเป็นรอบ มันจะเปลี่ยนแปลงคุปีนะครับ บ่ว่าจะเป็นนโยบายของภาครัฐ หรืออิหยังต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปตามปี เฮาบ่จำเจบ่ได้ครับ เฮาจะมาจำเจเลยบ่ได้เนาะ เฮาต้องพัฒนาเจ้าของไปนำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขับเคลื่อนรถให้เพิ่นก่อนครับ ย้ายรถก่อน โอเคครับ มาต่อเนาะ เคลื่อนรถมาให้เพิ่นแล้วครับ ก็สูตรปุ๋ยนะครับ ที่ใส่ก็คือยูเรียครับ 30 36 หรือ 30 30 ครับ 30 00 เนาะครับ จะเอามาใส่ เพื่อนั่นแหละครับ มันก็มีผลต่อหญ้านี่แหละ จึงเอายูเรียมาใส่ เพราะว่าคันถืกหญ้าอ่อนแอที่มันถืกยูเรียนะครับ มันจะตายง่ายนะครับ ลักษณะอ้อยครับ หม่องงามหม่องขี้ร้ายครับ บ่เป็นหยังครับ ตามสภาพดินยอมรับไปนะครับ แต่ว่ามันส่วน 80 เปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ผ่าน มองง่ายซะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสำหรับคนที่เฮ็ดอ้อยนะครับ สนใจในทฤษฎีแบบนี้นะครับ งานมันออกมาแบบใด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในสวนครับ อันนี้ว่าพื้นที่ที่เฮ็ดแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะ หลังจากมันมีหญ้า แต่ก่อนมีหญ้าอยู่แล้วเนาะ นะครับ ก็ถือว่า ตามความคิดเลยครับ โอเคเลย ตามความคิดพอดีเป๊ะเลยนะครับ มันลักษณะหญ้านะครับ เข้ามาแล้วในสวนนะครับ ข้างในมันก็อ้อยก็สิสูงแน่นะครับ งามแน่เนาะ นะครับ เละครับ หม่องเละก็เละ ฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี่ ฝนตกแฮงคัก นอนบ่ฮู้เมื่อเลยเมื่อคืนนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวซุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์นำก้นนะครับ ลักษณะของเขาเอิ้นหยัง มันเหือ เดี๋ยวเรายังค่อยเข้ามาเคลียร์นะครับ นำก้น ลักษณะอ้อยในสวนครับ ข้างในสวน ท่วมหัวเบิดแล้วครับ แต่ว่าเราต้องมาเคลียร์นี่นะครับ ต้นมันที่มันมีอยู่มันยังหลายนะ เบี้ยมันเฮาครับ ฝากไว้ครับ เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งผมก็สิมาลงอีกว่าลักษณะอ้อยมันจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ